ครับอ่านพระคัมภีร์จบใน หนึ่ง ปีกับจอห์นประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม พระธรรมสดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อที่ แปดสิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก และพระธรรม หนึ่ง โครินธ์บทที่ แปด ให้เรามาเริ่มที่พันธสัญญาเดิมสดุดี หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ แปดสิบเก้า อาเมนยาเวห์ทรงดำรงอยู่เป็นนิจพระวจนะของพระองค์ตั้งมั่นคงอยู่ในสวรรค์ความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์พระองค์ทรงสถาปนาแผ่นดินโลกและมันก็ตั้งอยู่โดยกฎหมายของพระองค์สิ่งเหล่านี้ตั้งมั่นอยู่จนทุกวันนี้เพราะทุกสิ่งผู้รับใช้ของพระองค์ถ้าธรรมบัญญัติของพระองค์ไม่เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ข้าพระองค์คงพินาศไปในความทุกข์ยากแล้วข้าพระองค์จะไม่ลืมข้อบังคับของพระองค์เลยโดยข้อบังคับเหล่านี้พระองค์ทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ข้าพระองค์เป็นของพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดข้าพระองค์ได้แสวงหาข้อบังคับของพระองค์คนธรรมซุ่มคอยทำลายข้าพระองค์ข้าพระองค์จะพิจารณาพระโอวาทของพระองค์ข้าพระองค์เห็นขีดจำกัดของความสมบูรณ์แบบทั้งสิ้นแล้วแต่พระบัญญัติของพระองค์ไร้ขีดจำกัดเมมโอ้ข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์จริงๆเป็นคำภาวนาของข้าพระองค์อยู่เสมอพระบัญญัติของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์ฉลาดกว่าศัตรูของข้าพระองค์เพราะพระบัญญัตินั้นอยู่กับข้าพระองค์เป็นนิจพระองค์ฉลาดกว่าครูทั้งหมดของข้าพระองค์เพราะพระโอวาทของพระองค์เป็นคำภาวนาของข้าพระองค์พระองค์เข้าใจมากกว่าผู้อาวุโสเพราะข้าพระองค์รักษาข้อบังคับของพระองค์ข้าพระองค์รั้งเท้าไว้จากวิถีทางชั่วทุกอย่างเพื่อปฏิบัติตามพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์ไม่ได้หันไปจากกฎหมายของพระองค์เพราะพระองค์ได้ทรงสอนข้าพระองค์พระดำรัสของพระองค์นั้นข้าพระองค์ชิมแล้วหวานจริงๆหวานกว่าน้ำผึ้งเมื่อถึงปากข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้ความเข้าใจจากข้อบังคับของพระองค์เพราะฉะนั้นข้าพระองค์เกลียดชังวิถีเท็จทุกอย่างนูนพระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียงแก่เท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์ข้าพระองค์ได้สาบานและยืนยันว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ข้าพระองค์ทุกข์ยากยิ่งนักแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาชีวิตของข้าพระองค์ไว้ตามพระวจนะของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรับคำสรรเสริญจากปากของข้าพระองค์ที่ถวายด้วยความสมัครใจและขอทรงสอนกฎหมายของพระองค์แก่ข้าพระองค์ชีวิตของข้าพระองค์อยู่ในอันตรายเสมอแต่ข้าพระองค์ไม่ลืมธรรมบัญญัติของพระองค์คนธรรมวางกับดักข้าพระองค์ไว้แต่ข้าพระองค์ไม่หลงเจินจากข้อบังคับของพระองค์พระองค์รับพระโอวาทของพระองค์ไว้เป็นมรดกเป็นนิจพระโอวาทเป็นความชื่นบานแก่ข้าพระองค์ข้าพระองค์โน้มใจตามกฎเกณฑ์ของพระองค์เป็นนิจจนอวสานเมฆข้าพระองค์เกลียดคนสองใจแต่ข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์พระองค์เป็นที่กำบังเป็นโล่ของข้าพระองค์ข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์แน่คนทำชั่วจงไปเสียจากข้าเพื่อข้าจะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าของข้าขอทรงค้ำจุนข้าพระองค์ไว้ตามพระสัญญาของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่และอย่าให้ข้าพระองค์อับอายในความหวังของข้าพระองค์ขอทรงค้ำชูข้าพระองค์ข้าพระองค์จะรอดและนับถือกฎเกณฑ์ของพระองค์เสมอพระองค์ทรงตะเพิดทุกคนที่หลงเจินจากกฎเกณฑ์ของพระองค์จากการหลอกลวงของพวกเขาไร้ผลข้าพระองค์ทรงทิ้งคนธรรมทั้งสิ้นของแผ่นดินโลกนี้เหมือนทิ้งขี้แร่เพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักพระโอวาทของพระองค์ร่างกายของข้าพระองค์สั่นเทิ้มหวาดกลัวพระองค์และข้าพระองค์กลัวคำพิพากษาของพระองค์อายิน ข้าพระองค์ได้ทำทุกสิ่งที่ธรรมและถูกต้องอย่าทรงละข้าพระองค์ไว้กับผู้บีบบังคับข้าพระองค์ขอทรงรับประกันสวัสดิภาพผู้รับใช้ของพระองค์ขออย่าทรงให้คนโอหังบีบบังคับข้าพระองค์ ดวงตาของข้าพระองค์เมื่อยล้าเพราะการช่วยกู้ของพระองค์และคอยพระสัญญาอันชอบธรรมของพระองค์ขอทรงทำแก่ผู้รับใช้ของพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์และขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์พระองค์เป็นผู้รับใช้ของพระองค์ขอประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะรู้พระโอวาทของพระองค์เวลาที่พระยาเวห์จะทรงจัดการ เพราะคนได้ละเมิดธรรมบัญญัติของพระองค์เพราะฉะนั้นข้าพระองค์รักพระบัญญัติของพระองค์ยิ่งกว่าทองคำยิ่งกว่าทองคำบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นข้าพระองค์ได้ข้อบังคับทั้งสิ้นของพระองค์นำย่างเท้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์เกลียดวิถีเท็จทุกอย่าง โอวาทของพระองค์น่าอัศจรรย์เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงรักษาไว้การอธิบายพระวจนะของพระองค์ให้ความสว่างทั้งความเข้าใจแก่ผู้รู้น้อยข้าพระองค์เหนื่อยหอบจนอ้าปากข้าพระองค์ปรารถนาพระบัญญัติของพระองค์ขอทรงหันมาหาข้าพระองค์และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเคยทำต่อผู้ที่รักพระนามของพระองค์ขอทรงให้ย่างเท้าของข้าพระองค์มั่นคงอยู่ตามพระสัญญาของพระองค์ขออย่าให้ความชั่วใดๆมีอำนาจเหนือข้าพระองค์ขอทรงไถ่ข้าพระองค์ให้พ้นจากการบีบบังคับของมนุษย์เพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติตามข้อบังคับของพระองค์ขอทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงมายังผู้รับใช้ของพระองค์และขอทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์น้ำตาข้าพระองค์ไหลพรั่งพรูเพราะคนไม่ปฏิบัติธรรมบัญญัติของพระองค์แต่แต่พระยาเวห์พระองค์ทรงชอบธรรม และกฎหมายของพระองค์ก็เที่ยงธรรมพระโอวาทที่พระองค์ทรงบัญชานั้นชอบธรรมและสัตย์จริงทั้งสิ้นความเกรี้ยวกราดของข้าพระองค์ได้ทำลายข้าพระองค์พวกผู้อริของข้าพระองค์ได้ลืมพระวจนะของพระองค์ดำรัสของพระองค์พิสูจน์จนเห็นแล้วและผู้รับใช้ของพระองค์รักพระดำรัสนั้นข้าพระองค์ต่ำต้อยและถูกดูหมิ่นแต่ข้าพระองค์ไม่ลืมข้อบังคับของพระองค์ความชอบธรรมของพระองค์ชอบธรรมอยู่เป็นนิจและธรรมบัญญัติของพระองค์เป็นความจริงความทุกข์ยากและความตรอมตรมได้มาสู่ข้าพระองค์พระบัญญัติของพระองค์เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์พระโอวาทของพระองค์ชอบธรรมเป็นนิจประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะมีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์ร้องทูลด้วยสุดใจข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงตอบข้าพระองค์เถิดข้าพระองค์รักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดเพื่อข้าพระองค์จะปฏิบัติตามพระโอวาทของพระองค์ทรงตื่นขึ้นก่อนรุ่งอรุณทูลขอความช่วยเหลือข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์ดวงตาของข้าพระองค์ตื่นอยู่ตลอดทุกเวลายามค่ำคืนเพื่อตรึกตรองพระดำรัสของพระองค์ขอทรงฟังเสียงข้าพระองค์ตามความรักมั่นคงของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ตามความยุติธรรมของพระองค์ผู้ข่มเหงมุ่งร้ายมาใกล้แล้วพวกเขาอยู่ห่างไกลจากธรรมบัญญัติของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ แต่พระองค์ทรงอยู่ใกล้ข้าพระองค์และพระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ก็สัตย์จริงพระองค์ทราบนานแล้วจากพระโอวาทของพระองค์ว่าพระองค์ทรงตั้งพระโอวาทไว้เป็นนิจเรสทอดพระเนตรความทุกข์ยากของข้าพระองค์และขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ไม่ได้ลืมธรรมบัญญัติของพระองค์ขอทรงสู้คดีเพื่อข้าพระองค์และขอทรงไถ่ข้าพระองค์รักษาชีวิตของข้าพระองค์ไว้ตามพระสัญญาของพระองค์ความรอดนั้นอยู่ห่างไกลคนอธรรมเพราะเขาไม่แสวงหากฎเกณฑ์ของพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระกรุณาของพระองค์มากมายนักขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ตามกฎหมายของพระองค์ผู้ข่มเหงและคู่อริของข้าพระองค์มีมากมายข้าพระองค์ไม่หันเหไปจากพระโอวาทของพระองค์ข้าพระองค์มองดูคนทรยศด้วยความชิงชังเพราะเขาไม่ปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระองค์ขอทรงพิเคราะห์ว่าข้าพระองค์รักข้อบังคับของพระองค์มากเพียงไรข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้ตามความรักมั่นคงของพระองค์สาระสำคัญแห่งพระวจนะของพระองค์คือความจริง และกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ทุกข้อดำรงอยู่เป็นนิจ เจ้านายได้ข่มเหงข้าพระองค์โดยไร้เหตุผลใจของข้าพระองค์เกรงกลัวเพราะพระวจนะของพระองค์ข้าพระองค์ปิติยินดีเพราะพระดำรัสของพระองค์อย่างผู้ที่ได้พบของที่ริบมาเป็นอันมากข้าพระองค์เกลียดและสะอิดสะเอียนความเท็จแต่ข้าพระองค์รักธรรมบัญญัติของพระองค์ข้าพระองค์สรรเสริญพระองค์วันละเจ็ดครั้งเพราะกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์บรรดาผู้ที่รักธรรมบัญญัติของพระองค์มีความสมบูรณ์พูนสุขอย่างมากไม่มีสิ่งใดทำให้พวกเขาสะดุดได้ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์หวังในการช่วยกู้ของพระองค์และข้าพระองค์ทำตามพระบัญญัติของพระองค์ข้าพระองค์ปฏิบัติตามพระโอวาทของพระองค์ข้าพระองค์รักพระโอวาทนั้นยิ่งนักข้าพระองค์ปฏิบัติตามข้อบังคับและพระโอวาทของพระองค์เพราะทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เอาแต่พระยาเวห์ขอให้เสียงร้องทูลของข้าพระองค์ขึ้นมาถึงพระองค์ขอพระองค์ ประทานความเข้าใจแก่ข้าพระองค์ตามพระวจนะของพระองค์ขอทรงสดับคำวิงวอนของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ตามพระสัญญาของพระองค์ริมฝีปากของข้าพระองค์พรั่งพรูคำสรรเสริญออกมาเพราะพระองค์ทรงสอนกฎเกณฑ์ของพระองค์แก่ข้าพระองค์ลิ้นของข้าพระองค์จะร้องเพลงเรื่องพระดำรัสของพระองค์เพราะพระดำรัสสิ้นของพระองค์ก็ชอบธรรมขอพระหัตถ์ของพระองค์พร้อมที่จะช่วยข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ได้เลือกข้อบังคับของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์ข้าพระองค์โหยหาการช่วยกู้ของพระองค์และธรรมบัญญัติของพระองค์ก็เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ขอทรงให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่เพื่อจะได้สรรเสริญพระองค์และให้กฎหมายของพระองค์ช่วยข้าพระองค์ข้าพระองค์หลงเจิญดังแกะที่หายไปขอทรงเสาะแสวงหาผู้รับใช้ของพระองค์เพราะข้าพระองค์ไม่ลืมพระบัญญัติของพระองค์ พันธสัญญาใหม่หนึ่งโครินธ์บทที่แปด อาหารที่บูชาแก่รูปเคารพ ส่วนเรื่องอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพนั้นเราทราบว่าเราทุกคนต่างก็มีความรู้และความรู้ทำให้ลำพองตัวแต่ความรักเสริมสร้างขึ้นคนที่คิดว่าตนรู้ก็ถือว่ายังไม่รู้เท่าที่ควรแต่ถ้าผู้ใดรักพระเจ้าเขาก็เป็นที่รู้จักของพระองค์การรับประทานอาหารที่บูชาแก่รูปเคารพแล้วเราทราบว่ารูปเคารพไม่มีความหมายในโลก และมีพระเจ้าแท้เพียงองค์เดียวเท่านั้นบางคนพูดว่ามีเทพเจ้ามากทั้งในสวรรค์และโลกก็จริงอยู่คือแม้นจะมีบรรดาเทพเจ้าและบรรดาเจ้าฝ่ายวิญญาณมากก็ตามแต่สำหรับเราแล้ว มีพระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดาทุกสิ่งล้วนมาจากพระองค์เรามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ทุกสิ่งที่มีมาได้เราเป็นอยู่ได้โดยผ่านพระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวคือพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทราบในเรื่องนี้บางคนยังชินอยู่กับรูปเคารพจนกระทั่งบัดนี้เวลาพวกเขารับประทานอาหารก็คิดว่าได้บูชาแก่รูปเคารพแล้วและมโนธรรมของพวกเขาก็อ่อนแอจึงเป็นมลทินแต่อาหารไม่ได้นำเราเข้าถึงพระเจ้าเราจะรับประทานหรือไม่ก็ไม่ทำให้เราดีขึ้นหรือแย่ลงแต่จงระวังว่าความมีอิสระของท่านจะไม่กลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้อ่อนแอสะดุดใจถ้าคนมีมโนธรรมอ่อนแอ เห็นท่านซึ่งเป็นผู้รู้ในทางเรื่องนี้กำลังรับประทานอาหารในวิหารที่มีรูปเคารพจะไม่ทำเป็นแรงกระตุ้นให้เขาอยากรับประทานอาหารที่ได้บูชาแก่รูปเคารพแล้วหรือพระคริสต์สิ้นชีวิตเพื่อพี่น้องที่จิตใจอ่อนแอคนนี้แต่ความรู้ของท่าน เขาจึงพินาศไปแต่เมื่อท่านกระทำบาปต่อพี่น้องและทำลายมโนธรรมที่อ่อนแอของเขาท่านก็ได้กระทำบาปต่อพระคริสต์แล้วฉะนั้นถ้าสิ่งที่ข้าพเจ้ารับประทานเป็นเหตุให้พี่น้อง สะดุดใจข้าพเจ้าก็ไม่รับประทานเนื้อสัตว์อีกเลยเพื่อจะได้ไม่เป็นเหตุให้พี่น้องสะดุดใจ การอ่านประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมพระเจ้าอวยพรครับ